เปิดตัวนางเอกคู่จิ้นใหม่ประกบอีเจฮุน สวยหล่อเหมาะสมเวอร์ นางเอกเกาหลีดังซออึนซูคอนเฟิร์มประกบคู่กับอีเจฮุนในซีรีส์เรื่องใหม่ Chief Inspector 1963 เมื่อวันที่ 31 สิงหาคมทาง MBC ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ ซออึนซู ยืนยันเป็นนักแสดงนำหญิงในละครเรื่องใหม่ Chief Inspector 1963 มีกำหนดฉายในปี 2023 Chief Inspector 1963 เป็นภาคต่อของซีรีส์เกาหลีสุดคลาสสิก Chief Inspector ซึ่งดำเนินเรื่องยาวนานถึง 18 ปี ตั้งแต่ปี 1971 ถึง 1989 สามารถทำเรตติ้งสูงสุดได้ถึง 70% ในช่วงรุ่งเรือง แม้ว่ารายการดั้งเดิมจะมีฉากเกิดขึ้นในช่วงปี 1970 และ 1980 ปัจจุบันก็ณเวลานั้น แต่ Chief Inspector 1963 ถูกจัดขึ้นก่อนหน้านั้นในช่วงทศวรรษ 1960 อีเจฮุนจะรับบทเป็นรุ่นน้องของหัวหน้าสารวัตรพักยองฮัน ซึ่งรับบทโดยชเวบูอัมในซีรีส์ดั้งเดิม ซออึนซูรับบทเป็นอีฮเยจู เจ้าของร้านหนังสือจงนำซอริม ที่มีความสวยงามเป็นพิเศษ และอยู่เหนือทุกสิ่ง อีฮเยจูคาดว่าจะมีบทบาทสำคัญในการสืบสวน โดยการให้เบาะแสที่สำคัญเกี่ยวกับความรู้ของเธอเกี่ยวกับอาชญากรรม ที่เธอฝึกฝนผ่านการอ่านนิยายลึกลับ ด้วยความช่วยเหลือของผู้ให้ข้อมูลที่เป็นคนในละแวกบ้าน ซออึนซูเดบิวต์ในปี 2014 ผ่านภาพยนตร์เรื่อง The Beginning of Murder ตั้งแต่นั้นมาก็ปรากฏตัวในภาพยนตร์หลายเรื่องรวมทั้ง On Your Wedding Day Kingmaker The Witch Part 2 รวมทั้งละครเช่น Unlock My Boss Missing The Other Side and Legal High.